พันเจ็ด มาขึ้น เปลี่ยนขึ้นไป โคนครับ มีเพื่อนๆ request แบบว่าอยากเห็นอะไรนะม้าโยงขวาโคนก้าวร้าวให้มาจัดไปนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยว ม้าขวาโคนก้าวเนี่ยก้าวร้าวเลยครับ เฮ้ยไม่ทันว่ะโดนเบี้ยสกัดคุณผู้ชม ก้าวร้าวได้ไม่เต็มที่นะครับโดนเขาดันเบี้ยมาแล้วไปครับขุนวังในด้วยไงตามฉูดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายไหมวะเนี่ย โดนทิมแน่เลยอะโดนทิมหรือโดนกิน เราล่อให้เขาเราล่อให้เขา นี่มาดีกว่าท่านผู้ชมล่อล่อให้เขาทิมมา หนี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  อะไรมันดันอะไรตรงนั้นเราดันตรงนี้เราจะกินโคน เราจะกินโคนอ่ะเรากินออกข้างครับมันคือฉูดครับมันคือฉูด เอาละตายละชุบม้าพริ้วม้าพริ้ว เบี้ยเขาเหยียบกันเองนะครับ อืม ทำไรโอ้ซ้อนซ้อนไว้เฮ้ย จะซ้อนว่าอ่ะมาใหม่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ซ้อนไหมจะซ้อนอีกไหม เฮ้ยต้องขยับแล้ว กินครับ บังไว้ครับ บังไว้ครับบังไว้ครับอย่านะอย่านะเอาบังไว้ครับบังไว้ ทำอะไรม้าโดดมาไหม โดดมาทำอะไรไม่ได้นี่หว่า ดัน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  ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ โคนดันไหมครับโคนดันไหม โคนป้องกันนะครับ อ่าผูกก่อนเดี๋ยวแม่งตุยขึ้นมาสวย เดี๋ยวเราจะเอามากลางปีกนะครับ เดี๋ยวรอให้มาเขาไปไกลๆก่อนใจเย็นท่านผู้ชมผมหลอกล่อเขาอยู่ อะไรอะไรจะทำอะไร กินนะผม เดี๋ยวต้องรีบเอาโคนเขาออกนะครับอ่ะดันขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวดันดีไหม ถ้าดันเนี่ยเขาก็จะหม่ำใช่ไหม กินไปเลยดีไหม เอาบังหน่อยดีกว่าโดดม้าบังครับ โดดม้าบังรู้ตัวไหมนะว่าคนกำลังจะโดนหม่ำอ่ะไม่รู้ตัวเว้ยอ่ะหม่ำแม่งเลย ไม่รู้ตัว เขากินไม่ได้ใช่ไหมอ่ะบังครับบังอีกทีนึง บังครับเราเป็นเทพเจ้าแห่งการบัง บัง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  กินเข้าไปครับกินเข้าไป อันนี้นี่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  ทำไร ลุกเหรอแป๊บนึงนะท่านผู้ชมเขาจะลุกแล้ววะ ปั๊บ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  อ่ะลุกมาเด้ลุกมาจะได้หม่ำให้ เอามาบังครับมามาบังเราเป็นเทพเจ้าแห่งการบัง เออมาเขาขาดอยู่นะท่านผู้ชมสังเกตเห็นเห็นปะ ผมกำลังหลอกล่อเขาอยู่ อืมกดแม่งเลยครับไม่ให้กระดุกกระดิกแล้วนี่ขนขังแม่งเลย คุณนี้ไปไหน ไม่ให้เกิดการกระดุกกระดิกเกิดขึ้น เปิดมาไม่ได้ครับเปิดมาไม่ได้ ชึบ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 กระเถิบนิดนึงครับกระเถิบนิดนึงครับ ต้องเอาเรือไปช่วยแล้วสิ มันกระดุกกระดิกไม่ทัน สักหน่อยแม่งดีไหมท่านผู้ชมสักหน่อยดีกว่าผมว่าเขาตายแล้วว่ะ สักหน่อยครับลุกกินเอ้ยได้เรือฟรีครับลุกแม่งเลยครับ เขาต้องเอาเรือกินกินม้าผมนะมันเขาแพ้เลยนะท่านผู้ชม เอาเรือกินมาเร็วได้เรือฟรีไม่ก็ไม่ฟรีหรอกเอามาแลกเรือ เพราะว่าถ้าเขาเอาขุนขึ้นไปผมจะเอาม้าตัวล่างกระทืบซ้ำนะครับตายตายแน่นอน <laughs> คุณบอยแฟนพันแปดแล้ว ไปครับผม มามาเว้ย คนถึงเฉียงเรือจอเลย โอ้ยครับแย่ม้าเปล่าไม่แย่ ดันครับ ดันครับ ไปครับ อืม อาซิกแซกหน่อยซิกแซกหน่อย โอ้ดันตัวนั้นกินครับผม ไปครับพิวครับ อืม ดันตัวนี้ดีไหม อ่ะดันตัวนี้แล้วกันท่านผู้ชม ไปครับ ไปครับไปครับไปครับ กินครับผม ไปครับ ดันครับ ดันครับ คุณจะทำอะไรตรงนั้นล่ะฮะ อ่ะทิมเลยแล้วกัน ไปครับโคน เดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการของเราแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวจอก่อนจอก่อนยังวะยังเริ่มแผนการไม่ได้ เดี๋ยวโคนตาย แย่แล้วเขาจะซ้อนทิมเลยครับแผนการของเราเริ่มต้นได้แล้ว กินเปล่ากินเปล่า เฮ้ยไม่สนใจเหรอพี่พี่ไม่สนใจเหรอ อืม แป๊บนะ ถ้าไม่สนใจเรากินตัวนี้ก่อน กินครับ โน่ไปกินตัวนั้นด้วย กินครับ กินครับ จะกินสองเหรอ ไหนพี่พี่จะทำไง นั่นต้นนั้นไป ทีมโคนแม่งเลยดีกว่า แต่ก็เท่านั้นแหละเราเราไม่กินอยู่แล้วนะครับ อ่ะเราชักตัวนี้ลงมาก่อน อ่ะแล้วเราก็ค่อยดันขึ้นไปครับ ให้มาเขากินเบี้ยผมมาผมจะหงาย อืมหนีเว้ยเฮ้ย ทำไมงั้นเล่าหงายครับ กินชึบ อะแย่แม่งหน่อยดีกว่าอยากรู้เว้ย ถ้าผมโดดกินเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าผมกินเขาน่าจะเอาโคดกินเนี่ยครับ อืม อ่ะดันขึ้นไปแล้วกัน อืมตัวนั้นเว้ยเฮ้ย กินสองเหรอ อยากจะกินตัวนี้เว้ยเฮ้ยมาออกด้านนอกหน่อยดีกว่า คนนั้นตัวนั้นนะเรากินตัวนี้เลยครับ อืม กินมา กินครับผม กินครับ ไปครับม้าโดดลงมาที่เดิม ไม่ให้ลุกไม่ให้ลุก ขึ้นไปข้างบน ทำไรเหรอ เดี๋ยวผมจะโดดค่อมเรือถ้าเรือเขาไม่ทำอะไรสักอย่างนะครับ อือฮึ คอมแม่งเลยเรือ ทำไรล่ะ กินบัลล่ะ ก็กินมาเด้ก็กินเหรอ ไม่ก็มอง ฟรีเรือฟรีนะครับ อืม ไปครับ รอให้เขากินเบี้ยไปเลย เราจะโคนขึ้นแล้วไปครับโคน ทำอะไรวะ ยังลุกเราไม่ได้นะครับผมว่าเขาน่าจะเสร็จแล้วแล้ววะ ขาโคนแย่ม้าเดี๋ยวผมจะลุกกินเรือนะผู้ชม จริงๆลุกลุกชุดเดียวเขาก็แพ้นะเอาเบี้ยแยงเอาเอาเรือตก ดูดิว่าเขาจะทำไงจะดิ้นรนยังไง ตามสูตรก็คือโดดม้าบังนะว่าแล้วแต่มันไม่ทันหรอกครับเฮ้ยผมลุกตัวนี้ เสร็จ เรียบร้อย เอาม้าบังได้นี่หว่าแต่ก็ถึงนั้น <laughs> มาอีกรอบไป ไปครับเรือ ไปครับ ม้าโดดครับผม โอ้ ดันครับ ม้าโดดครับ อ่ะแย่ครับแย่เข้าไป เฮ้ยไม่สนใจเหรอ ไม่สนใจว่ะ ปาเบี้ยขึ้นครับ ไม่สนใจเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาไม่สนใจเราเลย ทำไรอ่ะ ม้าโดดครับ ล้วงครับโดดไปล้วง โดดไปล้วงเม็ด จอครับจอ ชึบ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  เม็ดไปครับเม็ดไป โอ้ดันตัวนั้น หนีดิครับ อืม หนีครับผม ทำไร มาดงมาโดนอะไรแถวนั้น เอาเม็ดแรกไปเลยครับผม สนใจเปล่าสนใจเปล่า เฮ้ยอันตรายกระเถิบหน่อยดีกว่า เสียว อืม คนมาป้าหมุนแล้วหมุนดีกว่าหมุนดีกว่า อันตรายตรงนี้เนี่ย อาดันตัวนี้นิดนึง โอ้โหให้ทิมโคน อ่ะทิมโคนก็ทิมครับ กินตัวนั้น เขาน่าจะเอาเบี้ยตัวนี้กิน ถ้าเราแยงเนี่ยเขาน่าจะนั่นเลยนะครับ ปาผมมาตัวนี้ดีกว่า ชึบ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  อย่างนี้ดีกว่า นะซ้อนครับ ท่าทีทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ อ้าวงี้ก็ต้องกินแล้วแหละ เอาอะไรกินเอาอะไรกินเอามากินไว้เฮ้ย อ่ะแยงแม่งหน่อยดิโคนไปไหนวะ โคนกินด้วยเฮ้ย เรา กินมาเอ้ยกินมานะครับ กินมาครับผม ทำไรกินดิครับรอเลยล่ะ เราพิ้วได้อยู่แล้วนะครับเรามีเม็ดมายืนประจันหน้าอยู่ เขายังต่อเรือเราไม่ได้นะ กินดีครับรออะไรล่ะ นั่นแน่ อ่ะอ่ะกดไว้ กินครับผม ดูเดียวตัวไหนกินอ่าตัวนั้นกิน ชับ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  กินเรือนิดนึงครับ ไปครับผม มาโดดเปลี่ยนตำแหน่งครับ มาเขาขาดอยู่นะคุณผู้ชมเห็นปะ อ่านึกว่าจะไม่รู้ตัว ชึบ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  กินอะไรได้บ้างเนี่ย ยังกินอะไรไม่ได้ นะขอโดดอีกทีนึง ตบตบเรือนะครับ อ่าม้วนแล้วม้วนแล้ว เฮ้ยเรือเราตายเหรอวะ แป๊บนึงนะ อืม เรือเราตายนี่นะ แย่แล้วท่านผู้ชมวางแผนพาช เออว่ะไม่ทันเว้ยเฮ้ย ไม่ทัน เสียเรือไหมอ่ะดันขึ้นไป ไปครับ กินเรือ ไปครับผม จ่อไว้จ่อไว้ กินครับ กินมาครับ ยิ้มเลยครับยิ้มเลย เขากินเบี้ยเราไม่ได้นะครับเรือเราผูกอยู่คุณผู้ชมเรือขวาผูกอยู่ นั่นไปตัวนั้นทำไร ขึ้นไปลงมา อ่ะขึ้นไปครับ จ่อไว้จ่อไว้ ทำอะไรวะต่อมา แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ต่อมางี้ก็กินดีวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินดีไหม เม็ดเขาจะไหลลงมาได้นะครับ แต่ถ้าไม่ต่อเขาจะกินเบี้ยเรา ต้องกินวะอ่ะกินเข้าไป กินครับผม อืม น่าจะซ้อนเรือสินะ ไปครับ ชักลงมา ไปครับผม อืม กินไว้เฮ้ย ตายไหมวะ ท่านผู้ชมเราจะตายปะเนี่ย อ่ะกินเข้าไปครับ ไปครับผม ไต่ขึ้นไปครับ เดี๋ยวเรากดนั่นเอง กดครับผม อะไรมันตรงมาต่ออะไร กินดีไหมกินไปเลยแล้วกัน ตายแล้วมึงโขนแย่แล้ว นะทิมแม่งเลยครับ กินเข้าไป ไปครับผม เอาเบี้ยเขาเนี่ยเป็นตัวป้องกันแล้วกัน ไปละเขาต้องขยับด้านนู้น ลุกหนึ่งทีด้าน เขาน่าจะไม่ทันนะผมเดา เสร็จละ ไม่ทันนะครับ เบี้ยเขามาช่วยบังให้เสร็จ ลงมาเร็วลงมาเร็ว ขอบคุณครับ